สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้คุณหนานพามาชมรายการมวยไทยรากหญ้า ซึ่งเป็นการ สืบสานประเพณีหรือว่ามรดกของชาตินะครับเปิ้น จัดขึ้นที่ ห้างแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูนนะครับ เดี๋ยวคุณหนานจะพาไปชมบรรยากาศนะครับว่า มีอย่างน่าสนใจนะครับ คู่มวยนี่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่โหมนะครับเปิ้นก็มาเชียร์กันเต็มเลยนะครับ ซึ่งมวยไทยถือว่าเป็นสิ่งที่ คู่คนไทยมาตั้งแต่โบราณนะครับ ครับ เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศกับคุณหนานครับผม
ยอดธงนี่เคลียร์นิดเคลียร์หน่อยก็ดีไปหมด
เริ่มจะหาตัวไม่เจอแล้วเลยครับ
สมองเพชรอยู่ไหน จับตาดูนี่คือคู่ชกคนต่อไปครับ โดยเฉพาะสมองเพชรกับยอดธงนี่ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะ
ถูกคู่เลยเลยครับ
ถูกคู่เลยครับ
แม่ปีกรอง
ปีกรองสนุกเหลือเกินครับ
เราใจดีเหลือเกินนะครับ นี่นะครับมวยไทยรากหญ้าต้องแบบนี้ครับ ตีกลองสดๆ
พยายามเดินเข้ามาใหม่ครับ ทางด้านอ้าวครับซ้ายยังไม่ถึงครับ มงคลชัยโยกตัวมาครับเตะซ้ายตัดล่างไปทีครับมงคลชัยเอาครับ อาจารย์เริ่มนะครับตอนนี้
135 ปอนด์ครับคู่ต่อสู้ ไปรออยู่แล้วครับริมโขงครับ คู่นี้คนชนะจะตามเข้าไปในรอบ4 คนครับ
ครับ ก็คอยติดตามอีกทีนึงครับท่านผู้ชมครับที่เชียงใหม่ 18 มิถุนายนครับสถานที่ก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งถ้าทางเชียงโอ้ยพยายามจ่อยยางต่อยซ้ายครับนี่ครับของทางด้านเพชรสุริยา
คู่นี้เหนือบนกับเหนือบนครับคือ พะเยากับแม่ฮ่องสอดครับ
มาครับซ้ายครับ ของทางด้านมงหมดยกที่
เกือบจะโดนคนสวยซะแล้วครับ เกือบจะโดนช่างภาพคนสวยซะแล้วครับ
ดูมวยเพลินก็ไม่ได้พี่
เสียทรงไปนิดนึงครับ
เดินเข้าหาครับพยายามปักศอกครับแต่ว่ายังไม่โดนอ้าว กรรมการบ หยุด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 ปล่อยมือ มงคลชัยพยายามเปิดเกมเข้าหาครับปลายยกสอง
ลูกศิษย์สจแสวงมีคนหนึ่งครับมงคลชัยผาด่านยิมครับ
เริ่มหนักๆกันแล้วนะครับ อาวุธ ของเริ่มปล่อยแล้วนะฮะยกนี้
ช่วงที่มงคลชัยผาด่านยิมดังๆต่อยช่องเจ็ดสจแสวงใส่หมวกคาวบอยครับไปถอดมงคลให้
พูดถึงมวยแม่ทาผาด่านยิมนี่มันเป็นตำนานนะฮะ
ช่วงนี้ผาด่านเล็ก
โอ้
แก้วสำริดกำลังดังครับ ฟอร์มฮอตมากๆเลยครับ
รายนี้ใครหลุดใครหลวมมีสิทธิ์โดนหมัดนะฮะ
มุมแดงนี่มวยซ้ายครับ จากกวานพะเยา บ้านเดียวกับขุนเขาไร้น้ำใจหลังสวน
โอ้โหลูกนี้ เป็นซ้าย ซ้าย
ครับเป็นจะได้บ้างครับสำหรับบรรยากาศที่คุณนานพามาชม มวยไทยรากหญ้านะครับ ซึ่งเป็น ของกกทนะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยเปิ้นร่วมกับสภาพันธ์มวยภาคเหนือนะครับ เปิ้นก็ได้จัด รายการมวยไทยรากหญ้าชิงแชมป์นะครับ เพื่อจะไปชิงแชมป์กันที่เชียงใหม่ประมาณเดือนหน้านะครับวันนี้คุณหนานมีโอกาสก็เลยพา เพื่อนๆมาชมนะครับที่ห้างแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูนนะครับสำหรับวันนี้คุณหนานขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณหนานเจ้าวัดด้วยนะครับ ใครมีอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ คุณหนานยินดีรับฟังนะครับ แล้วก็จะปรับปรุงในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้คุณหนานเจ้าวะ สวัสดีครับ